ข้าวเงาะเลอทิน ข้าวกล้องท้องถิ่น มหัศจรรย์คุณประโยชน์จากยอดดอย ข้าวเงาะเลอทิน เป็นพันธุ์ข้าวเจ้าของชาติพันธุ์ละวะ หรือละว้า คำว่าเงาะในภาษาละว้าหมายถึงข้าว ข้าวพันธุ์นี้มีลักษณะเมล็ดที่สั้นและใหญ่ มีความนุ่ม หุงขึ้นหม้อ เป็นพันธุ์ข้าวพื้นบ้านที่ชาวบ้านปลูกตามวิถีชีวิตของชาติพันธุ์ละวะ ซึ่งได้รับการคัดสรรว่าเป็นข้าวที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ
สหกรณ์โครงการหลวงแม่เสลียงนะครับ ซึ่งได้ก่อตั้งเมื่อปี สามแปด ซึ่งได้ก่อตั้งได้ ยี่สิบแปด ปีมาแล้วนะครับ จนถึงปัจจุบัน ซึ่งมีสมาชิกทั้งหมด สองร้อยยี่สิบแปด รายนะครับ มีทุนบริหารจัดการที่ สิบเอ็ด ล้านนะครับ การแปรรูปเงาะเลอทิงนะครับ คือได้รับการสนับสนุนจากสหกรณ์โครงการหลวงแม่เสลียงนะครับ แล้วมันจะมีของสำนักงานจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับการแปรรูปข้าวเงาะเลอทิงนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่เสลียงนะครับ กรมส่งเสริมสหกรณ์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
จากวิถีชีวิตของชาวละวะ สู่การประกอบอาชีพเกษตรกรรมเพื่อการยังชีพ โดยศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่เสรียง และสหกรณ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน มุ่งพัฒนาและส่งเสริมเกษตรกร ให้มีการกระจายรายได้อย่างทั่วถึง มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดี สามารถพึ่งพาตนเองได้ ภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ตลอดจนอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน
การปลูกข้าวเงาะเลอทินนะคะของชุมชนตำบลป่าแปะก็จะเป็นการปลูกข้าวในภายใต้มาตรฐาน จี เอ พี ซึ่งมีการรับรองจากสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงโครงการหลวงนะคะแล้วก็ปลูกตามวิถีชีวิตของคนในชุมชนค่ะก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะได้เสด็จมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะคะได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อทำให้ชุมชนนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันค่ะในเรื่องของการปลูกข้าวแล้วก็การช่วยเหลือกันในชุมชนค่ะ
ในส่วนของกรมส่งเสริมสหกรณ์และก็สำนักงานสหกรณ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน เราให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนโครงการพืชอัตลักษณ์พื้นถิ่นนะครับซึ่งเป้าหมายในของปีที่ผ่านมาปีนี้หนึ่งก็คือเป้าหมายของเราคือข้าวเงาะเลอทินนะครับซึ่งเป็นของส่วนของสหกรณ์การเกษตรโครงการหลวงแม่เสลียงจำกัดนะครับซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับในส่วนของกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับได้เข้ามาสนับสนุนอุปกรณ์ตลาดนะครับในเรื่องส่วนที่หนึ่งก็คือในเรื่องของเครื่องสีข้าว แล้วก็เครื่องซีลสุญญากาศ ซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับในของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์ที่เป็นของเราละสิ่งที่เราจะเข้ามาขับเคลื่อนต่อก็คือการขับเคลื่อนในเรื่องของช่องทางการตลาด ซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับเราได้ทำในเรื่องของการขับเคลื่อนการตลาดในเรื่องของการทำสื่อประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็หาช่องทางการตลาดเพิ่มขึ้นให้กับสหกรณ์ครับ
ข้าวเงาะเลอทิน อุดมไปด้วยคุณประโยชน์จากยอดดอย มีวิตามิน บี หนึ่ง และ บี หก สูง บำรุงประสาท ป้องกันโรคเหน็บชา ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอวัย ลดระดับคอเลสเตอรอล ระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยบำรุงประสาท ช่วยบำรุงเลือด และระบบไหลเวียนโลหิต มีโปรตีนเสริมสร้างกล้ามเนื้อ และมีใยอาหารกระตุ้นระบบขับถ่าย
คุณประโยชน์ของข้าวเฮาะเลอทิงนะคะ มีคุณประโยชน์มากมายหลายอย่างนะคะ แล้วก็ทำให้ผู้บริโภคข้าวเฮาะเลอทิงเนี่ยรักษาสุขภาพด้วยการกินข้าวเฮาะเลอทิงนี้ด้วยนะคะ คุณประโยชน์ของเฮาะเลอทิงเนี่ยสามารถช่วยในเรื่องของการรักษาข้อกระดูกอะไรพวกนี้ถ้าเรากินข้าวจากเฮาะเลอทิงเนี่ยสามารถที่จะทำให้ร่างกายเราสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ
ก็ข้าวฮอลโลทินของบ้านเรานะครับเป็นพืชที่สามารถทนต่อโรค แล้วก็ปลูกได้ในพื้นที่ของบ้านปะแปนะครับแล้วก็เป็นผลผลิตที่ให้ผลผลิตที่มากนะครับผมแล้วก็ฮอลโลทินนะครับมีทางโภชนาการทางด้านสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็ได้รับการวิจัยหรือว่าสถาบันวิจัยสูงเขาก็ได้มาวิจัยดูแล้วครับว่าเป็นข้าวที่ได้รับรองว่าเป็นข้าวที่มีโภชนาการสูงของบ้านปะแปนะครับแล้วก็ผมก็อยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องที่สนใจนะครับข้าวฮอลโลทินนะครับก็มาศึกษามาดูงานหรือว่ามาชมหรือว่ามาทำเกษตรกรกับพี่น้องเราได้นะครับเพราะว่าพี่น้องเราที่นี่ก็เป็นกันเองนะครับผม
อย่างไรก็ตามการเลือกรับประทานอาหารที่มีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆช่วยฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงและสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายได้ด้วยดังนั้นข้าวเงาะเลอทินข้าวกล้องท้องถิ่นของชาวตำบลป่าแปะอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนรักสุขภาพนอกจากมีสุขภาพที่ดีแล้วยังได้อุดหนุนผลผลิตทางการเกษตรและผลิตภัณฑ์ของสหกรณ์การเกษตรโครงการหลวงแม่เสรียงจำกัดด้วย